สวัสดีกับชาว Everybodymarble นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับไอซี่กออีกแล้วแล้วก็จะมาเล่นเกม Everybodymarble นะครับ กับคลิปที่แล้วที่มีคนบอกให้จัดต่อเลยนะผมก็เอาเลยมาเลย มาเลยซาร่า <coughs> วันนี้เราก็จะมาเล่นในโหมด Deathmatch นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ Deathmatch ผมจะเอา จะเอาลูกเต๋ามาปากันใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่แล้วนี่ก็มาเล่นในโหมดทีมนะครับ ผมจะอยู่เป็นฝ่ายแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยน้ำเงินเท่ดีครับแต่ไม่เอา <laughs> โอเคครับต่อไปเราก็รอ รอรอ people หมู่เหล่า people นะเข้ามา คุณแต่ก่อนผมมีเงินอยู่ เก้าสิบเอ็ด เอ็ม นะครับ ไปซื้อการ์ดหมดแล้วครับ เหลืออยู่ได้ได้การ์ดบูดๆมาเนี่ยเนี่ยตัวละครที่มีอยู่แบบ <laughs> อัตราการชนะ ชนะยี่สิบสองช่างแม่มครับ มาล่าใจ เยสเวลเจ็ดเยสโดเหลือโอห้าร้อยล้านบาท เยี่ยมมาเดียจะน้องสาว ทำไมคนอื่นมีแต่เงินเยอะๆทำไมคนอื่นมีแต่เงินแบบห้าสิบอัพวะทำไมเรามีอยู่ที่ยี่สิบหก เอ็ม เนี่ย เยสกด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 ไปฮาฟกดดีมาเออนะครับ เราก็จะเลือกการนี้คนแรกเป็นเกย์กูเป็นเกย์ไม่นะนูพูดอะไรก็จะได้ได้ได้สิ่งตามนั้นนะยี่สิบสอง yes เราได้มามาลดีฟมาลดีฟได้ double เกลเปเอาได้มาซาดิเอโกโกซาซาดิเอโกโกริตาแหละไปมาเก๊านะครับ เย้เอ้ยลูกเต๋าไม่สวยว่ะเกลเปไม่ได้หรอกครับ ต่อไปมาคู่คู่คู่ผมนะคุณสีชมพูเนนะเวลหนึ่งเงินดุกนูคือเกลไปเย้จัดงานโอลิมปิก จัดที่กูเหรอครับ จัดที่ผมนะครับ เยสมอนโอเลโอห้าบาท ขอบคุณครับผม ได้ไปดูไบนะครับ อยู่กับจุดๆๆนะฮะ คือเกลเบอร์โอเคเราตอนนี้ เราได้เงินแล้วนะ เป้าเป้ามา ยังพูดไม่จบเลย <coughs> เป้าเป้าหมายของผมคือที่ รีบอร์นนะครับ อ๋อเราจะไปรีเย้เกือบได้ เดี๋ยว เออผมจะไปรีบอร์นนะรีบอร์นเนี่ยคือคือไป ไปเที่ยวเกาะล้างหนุกไหมเนี่ย เอาไปตาตาคุณนิโยนนะฮะ เฮ้ยโอ้โหที่เราคูณสี่เลยวะเนี่ย อ๋อเมื่อกี้ผู้หญิงคุณคนนี้เขาไม่มีบ้านใช่ไหม หรือว่าเขาไม่จัด ก็เป็นได้ เออจัดที่ไหนดีอ่ะเออเออเกินไป บอกว่าตามกูทำไม โอ้โห <coughs> มันตีนติดคอเนี่ย เฮ้ยเกือบริบอนกับริบอนเกือบเป็นของมันแล้วดิ ริบอนนะ ที่นี่แพงมากเลยนะเนี่ย โอ้โหโอซาก้าหรือว่าประเทศยาลาไนกานั่นเองนะ เสร็จเป็นของคุณไปแล้วนะ เออ เออเก็บไว้ โอ้โห ประเทศที่แต่ก่อนที่เราปารีสสามเมืองนี้เป็นคนช่วยเรานะให้เรารอดจากรอดจากอุ้ยเยี่ยม เราไม่ได้แต่ให้ทีมเราได้ก็ยังดีนะ ไปก่อล้างไป อ้าว มันอาจจะเพิ่มมันจะ <laughs> เหลือแปดสิบแปดเค ถูกจุงเบย เทคโอเวอร์นะจ๊ะ ขอแล้วกันนะจ๊ะ โดคิน อ่าเยี่ยมครับผม โอ้โหไม่ที่ที่นี่ของเป็นของมันเลยอ่ะ มันมันไม่เป็นของเผือกมั้งฮะ ซื้อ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  โดคินนะ แฮปปี้เอ็นครีมนะ เฮ้ยหลุด oh no กำ กำหลุดเดี๋ยวขอคัดก่อนจิ๊โอเคกลับมาครั้งนะหลังจากที่เมื่อกี้เน็ตแม่งรูส ยกเลิก autoplay ไป ดีนะดีนะ ที่มันแบบเกมนี้มันมีระบบที่เวลาแบบว่าเวลาเราหลุดแล้วมันยังกลับมาที่เดิมนะเมื่อกี้ผมก็เสียตังค์ไปที่นี่นะ เฮ้ยเกกลับมาอีกครั้งนะเยี่ยมมิชกรุงเทพ ซื้อแม่งงึมงึมงึม คือกระเบย จะสตันทำมะคือโอ้แล้วจะป้องกันทำแปะอะไรเนี่ย ป้องกันทำไมยูเทศกาลที่ซาลาเปานะครับ เมืองซาลาเปาอร่อยแน่นอนโอ้โหถูกถูก คือ ไม่เป็นไรครับ <coughs> ต่อไปเราก็เหลือที่ปาตองนะเป็นของประเทศไทยนะ ประเทศไทยนะ โอเค ขอให้ตก มาเก๊า จากริวสีสัมพันธ์เนี่ยมันต้องเป็น เมื่อกี้เป็นขี้มันต้องเป็นคู่ น่า <laughs> เฮ้ย อืม ที่นี่มันอาจจะมีโอกาสโดนโดได้นะของวิหารเนี่ย เออเกิดไป โอเคครับ เก้าครับพอได้ไปที่ดีๆโอเคขอ ขอได้ไปที่ดีๆนะ ดีเกินอ่ะ เย็ดทำไมมันแพงจังวะโอ้ยต่อต่อต่อไปนี่แพงมากเลยครับ เกือบหนึ่ง เอ็ม อะครับดูดิครับเกือบหนึ่ง เอ็ม อะอ้าวกดผิดกดผิด เดี๋ยวเกือบเกือบหนึ่ง เอ็ม อะตกทีนี่ร้องแน่นะครับมาลดีฟเนี่ย มาลดีฟบ่องตรงกับบ่องตรงแพงจริง เป็นแต่ซื้อไม่ได้เลยนะตกทีนี่ไกลละไปเลยครับ อ้าว เมื่อกี้ไปกดผิดนะครับไปกดไปกดซื้อที่ดินนะ จะกดปิดตรงมาลดีฟจะไปกดปิดตรงนี้โอเคครับเขาได้แล้วครับเขาได้ต่อสารความฝันแล้วนะฮะ ความฝัน ไม่ใช่ความฝัน ขวัญความว่าก็ถูกแล้วใช่ไหม เออกันเลยไป <coughs> อ้าว โอ้โห โห ต้องเป็นขี้ไอ้คู่ครับ เออเออเอออาจจะอาจจะ Take over control นะครับ อีอี เอ้ยเกือบเกือบได้แล้วเกือบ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 สิบบวกขู่คูณสิบหก เดี๋ยวเราต้องมาซื้อที่ถูกๆนะฮะ เฮ้ยโอลิมปิกกูไปแล้วเตอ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 จากจากคูณสิบหกนะครับจะเหลือแล้วไม่เหลือเลยมั้ง น่าจะใช่ นั่นไง เออคูณแปดยังดีวะฮะ เยี่ยมปารีส ปารีสชั่วชีวิตนะฮะ อือเกินไป มันซื้อแล้วครับอ้าวจำนวนเงินไม่เพียงพอด้วย คือลมละลายไป ต่อไป โอ้โห โอ้ อาจจะอะ เยี่ยมครับ คือได้ไปเที่ยวรอบโลกกับคนขายไก่นะฮะ เสียตังค์ จะใช้ทำไมเนี่ยถูกๆแค่นี้ โอ้ ไม่เป็นไรเรามีเรายังมีกรุงเทพนะครับ เรามีกรุงเทพนะฮะ กรุงเทพเพียงหนึ่ง เอ็ม เนี่ยหนึ่ง เอ็ม คือ ตกที อะไรอ่ะ เมืองที่อื่นก็มียังเยอะแยะไปไปก่อนหลังไปไปไป เออ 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 สอง เอ็ม นะสอง เอ็ม ไปเที่ยวได้แล้วไป อืม อะไรเนี่ย ตกทีนี่จุ้งเลยนะเนี่ย หนึ่ง เอ็ม ช่างแม่ม จัดโอลิมปิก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 ตื้อดื้อ เย้เจ็ด เอ็ม อ่ะ โอเคครับ ขอตกที่ดีๆเหอะเออมาเก๊า ถ้าเบอร์ตายเนี่ยคุณหลิวแน่นอนครับต้องเป็นคู่ครับ อ่า เย้ เออเกลไปอ่ะซื้อต่อแน่นอน Take over control จนครับมันจนเลย โอ้โหหนึ่ง เอ็ม เออเกลไปซื้อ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  สร้างแลนด์มาร์คเรียบร้อยแล้วค่ะ อืม ต่อไปแล้วก็มา เออเมืองนี้แหละที่เราซื้อผิดไป โคตรจนเลยตอนเนี้ย เฟสซี่ double นะตกตก ถ้าตกอันนี้นี่ เจ็ด เอ็ม นี่หลับเลยเนี่ย เออกินเลยไป landmark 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 ซื้อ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  ตอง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  อะไรอ่ะ เยี่ยม bitch ตื้อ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 ฮิฮิฮิ เป็นไงล่ะแม่ เกาะล้างทีมมันเสียตังค์กระจายเลยเป็นไงครับคราวนี้เรามีสิทธิ์ที่เราจะชนะแล้วนะฮะ ระวังนะจ๊ะน้องๆบาลี เล่นมึก อ้าวเอาเงินไม่เพียงพอ โอ้ยเงินตุดเงินหมดตูดเลย เวลคัมครับผม โอ้โหกู้ธนาคารกู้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  แม่งเอ้ยแม่งรวยขึ้นมาทันทีเลยเย็ดโด โอเคครับ เดี๋ยวเรานะ ถ้าเราจะถ้าเราจะ ตรงไหนตรงไหนคือจะ เออบัวนอตบัวนอตบัวนอตสร้างทีชนะเลยสร้างทีมีสิทธิชนะ บัวนอต บัวติดนอตนะครับหรือบัวลอย <laughs> บัวลอยบัวลอย
แล้วไปเที่ยวกันเลย
ไปเยี่ยวกันดีกว่าน้องจ๋า เย้ชนะแล้วเว้ย เป็นไงครับ โอเคครับวันนี้ก็ก็ ขอจบการไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับก็ใครอยากเล่นกับผมนะครับก็เชิญตามสบายเลยนะ วันนี้เราก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะบ๊ายบาย